สวัสดีครับ กลับมาพบกับมวยไทยซูเปอร์สตาร์กันอีกครั้งครับ ในวันนี้นะครับจะนำเสนอเรื่องราวของนักมวยรุ่นใหญ่ของไทยนะครับ จะเป็นการชกของโพไทยชอไวคุณนะ ซึ่งโพไทยชอไวคุณนั้นอดีตนั้นเคยได้แชมป์ราชดำเนินและลุมพินีในรุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ครับ ก่อนที่จะหันไปเล่นเทควันโดทีมชาติครับ จนคว้าเหรียญทองแดงซีเกมที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็หันไปเป็นผู้ฝึกสอนกีฬาเทควันโดอย่างจริงจังนะครับ ซึ่งในอดีตช่วงพีคๆนะครับโพไทยนั้นได้ไปชก เค วัน ที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ครับ สมัยเดียวกันกับช้างเผือกเลยนะฮะรุ่นแรกๆเลยนะครับ แต่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ โดยวันนี้ครับคู่ชกของโพไทยชอไวคุณนั่นก็คือทาโร่มินาโตะนะครับ ซึ่งทาโร่มินาโตะนี่ก็เคยเป็นดาวรุ่งของญี่ปุ่นครับในช่วงแรกๆนะครับ ซึ่งประวัติของเขาเองนั้นหลังจากที่เขาจบมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ เขาได้บินข้ามน้ำข้ามทะเลมาเรียนมวยไทยถึงเมืองไทยเลยนะครับ โอ้โห แล้วหลังจากนั้นก็กลับไปที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็ไปชกสร้างชื่อเสียงที่นู่นพอตัวเหมือนกันนะฮะ ทางทาโร่มินาโตะครับเคยชกกับมวยดีๆมาอย่างมากมายครับ ทั้งออร์แลนโดเวียด นกหวีดเดวี่ แมนสันกิฟสัน เดี๋ยวมาดูกันครับไฟต์นี้ครับ จะเป็นอย่างไรครับ นักมวยรุ่นใหญ่ทั้งคู่ครับ พิกัด หนึ่งร้อยหกสิบ ปอนด์ครับ ชกวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ที่เวทีมวยราชดำเนิน และก็ต้องขอบอกก่อนครับว่าปัจจุบันนี้ครับทางทาโร่มินาโตะได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับผม ยกที่หนึ่ง มาดูกันครับว่า เคยมาเรียนมวยไทยถึงประเทศไทยครับ ตั้งแต่จบม.ปลายมาจะเป็นอย่างไร ทักทายกันแย่กันเบาๆก่อนคนละแปะนั่นนะโพไทยครับหมุนตัว back kick ครับแหม ทักทายอาคันตุกะมาเยือนด้วยท่าประหลาดเลยฮะ อาจจะเรียกว่าหมุนตัวเป็น กวางเหลียวหลังอะไรแบบนี้นะฮะเอาถีบยันโอ้โหลูกนี้สวยงามครับมาด่าจังหวะสวยครับ โพไทยนี่ก็แหมรุ่นใหญ่ของไทยครับนี่ครับ ถีบทำลายจังหวะไปอีกทีนึงเตะอีกทีนึง ถีบอีกทีนึงอย่างยกแรกอยู่โอ้โหบาทาลูกพักครับสวยงามถีบทำลายจังหวะไปอีกทีนึง โอ้ยกแรกนี่โชว์จังหวะฝีมือสายตาครับโพไทย สลับเข่าถีบทำลายจังหวะมาหลายทีเลยครับทำได้ครับ พยายามต่อยครับแหมทาโร่ยังไม่จ้วงไม่ถึงครับแม่โพไทยก็เตะเฉียวปากไปครับ ดูชั้นดูเชิงกันครับยกแรกเตะซ้ายหนักๆทีนึงมายกกาดครับถึงกับสถานเลยครับ ยังเขี่ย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 แล้วก็ขึ้นหน้านี่ครับแม่บาทาลุกพัก วืดไป ทาโร่จะจ้วงหมัดเจอถีบทำลายจังหวะอีกแล้วครับโอ้โหลงไปเกือบเสียจังหวะครับดีครับทำท่านั่งขี้ <laughs> เอาแม่โพไทยครับระดมต่อยหมัด แต่ยังไม่เข้าครับนั่นแหละครับจับขาได้ทำไงแม่จะไถนาครับ โดนทาโร่คีบตีไปทีนึง หมดยกที่หนึ่งครับ อ่ายกที่สอง มาครับฮุกซ้ายขวาทาโร่ เตะซ้ายมาเตะเตะซ้ายขึ้นบนนะทางโพไทยยังติดเอาจับขาได้ทำไงไถมาแทงเอาแล้วศอก เครื่องร้อนมาแล้วครับยกสองหอมกันทีนึงคนละฟอด ซ้ายทีนึงแรงๆครับยังติดแขนติดกาด ทาโร่เตะขวาครับโพไทยมาหมัดซ้ายซ้ายทีนึงซ้ายโอ้เข้าคาง วงในครับแทงกันคนละแปะสองแปะ ตี เตะตัดล่างครับเจาะยางทางทาโร่ โพไทยยิงยักเข้าไปแทง อ่ะขวาครับ โอ้ยนี่ครับซ้ายครับเต็มเต็มหน้าครับ เตะครับมาดึงหลบสวยครับทาโร่ไม่เสียแรงที่เคยมาเรียนถึงไทยครับ แทงซ้ายทีนึงครับโพไทยจ้วงซ้าย ทาโร่เตะขวาครับเอาละครับโพไทยระดมต่อยครับวิ่งไป แหมไม่ลุกไล่ให้สุดครับ ถีบยันอีกทีนึง อืมศอกโอ้ยระวังครับทาโร่ก็ศอกสวนเหมือนกัน อ๋อโพไทยมีช็อตมีช็อต ตีครับทาโร่ลมตี หมดยกที่สองครับมาดูเดือดขึ้นมาหน่อยนึงละ อ๋อโพไทยเดินมาไหนครับไปไหนมุมอยู่นี่แหมจะเดินไปมุมเขาครับพี่เลี้ยงดึงกลับมาครับ ยกสามมาถึงก็จ้วงเลยครับทาโร่ ทาโร่มีโปรตีนจากเนื้อปลา ต่อยขวาครับ โพไทยก็จิ้มจึ๊กๆไป กันไว้ไม่ให้เข้าครับถีบยัน เตะครับแหมยังไม่เข้าจังๆครับ โพไทยเตะซ้ายหนักๆแหมทาโร่เหมือนก็ออกอาวุธมากขึ้นครับยกนี้ครับ โพไทยก็ หลังพิงเชือกถีบทำถีบทำลายจังหวะนะพูดง่ายๆ แทง ออกอาวุธกันหนักนะครับหมัด แล้วก็แข้งนี่นะครับเป็นมวยรุ่นใหญ่นะครับหนึ่งร้อยหกสิบปอนด์ ทีครับสลับกันตีที่ตอนนี้ ทาโร่นี่เปิดเกมตั้งแต่ต้นยกเลยครับยกสาม ถีบไปครับโพไทยระวังครับหมัดเอาแล้วครับได้จังหวะคืนแล้วแทง ทาโร่ก็แทงไปนะฮะนี่เอาอีกกระชากแทงสวยครับโพไทย อ่าศอกกลางหลังไว้ครับ จิ้มซ้าย โพไทยนี่อาศัยลูกฝีมือนะครับโอ้ยเนี่ยครับไปก้มครับโดนครับเตะขึ้นหน้าไปครับ อืมต้องเตะคืนครับแรงๆทีนึงเอาเสียจังหวะไปครับทาโร่ โพไทยเตะซ้ายต่อยซ้ายโอ้ยล่วงเลยกรรมการแหมมองเป็นเสียจังหวะครับไม่นับ ถีบยันทำลายจังหวะสวยโพไทย โพไทยนี่เหมือนกับถนอมแรงไว้แล้วก็ออกลูกฝีมือนะฮะ ก็ถอยหลังพิงเชือกแล้วก็ถีบทำลายจังหวะแล้วก็อาศัยจังหวะสวนสวยๆ ถีบทำลายจังหวะอีกทีนึงนี่แหละฮะสวยงามครับอ่าลงไปนั่งอีกแล้ว ถีบหน้าอีกทีนึง ต่อยซ้ายครับมา ซ้ายขวาเอ้านี่แหละฮะ หลุดหลุดต่อยไปตับนี่ไงต่อย อ่า ทาโร่จังหวะหลวมจังหวะหลุดครับแหมโพไทยได้ต่อยไปทีนึงครับหมดยกครับแหมยกสี่แล้วฮะ อุ้ยทาโร่ครับจ้วงขวาครับต้องระวังเหมือนกันครับแหมโพไทยครับ ต่อยทำลายจังหวะสกัดไว้ เตะซ้ายแรงๆทีนึง ทาโร่เร่งเข้ามาโดนเข่า ทาโร่ก็เน้นหมัดนี่นะครับตุบตับไปไม่โดนครับเตะไปก็ไม่โดนโดนดึงหลบ โพไทยโชกฝีมือแล้วยกนี้ นี่ครับทำลายจังหวะทีนึง แหมนักมวยต่างชาตินี่ก็น่าเห็นใจครับต่อยนักมวยไทยที่เมืองไทยนี่ถ้าไม่เด็ดขาดถ้าไม่มีลูกที่ว่ายำจริงๆนี่ได้คะแนนจากนักมวยไทยยากนะ เอานี่ครับอ๋อโพไทยโดนหมัดขวาครับถอยแล้วโอ้ยทาโร่ ทาโร่ได้จังหวะ ไอ้เอ้ยโพไทยเมื่อกี้ครับ ประมาทนะครับเลยโดนหมัดครับโอ้โหเซเลยออกอาการครับ ดูแล้วน่าจะฟื้นแล้วครับตอนนี้โพไทยแม่เมื่อสักครู่นี้ครับเกือบครับ เอาพุ่งมากอด ไซด์กันครับ โอ้ยไซด์กันเอาตีทาโร่ตี แม่โพไทยตั้งแต่โดนหมัดเมื่อสักครู่นี้ก็เหมือนช็อตไปเลยนะฮะ เอาทาโร่ครับมาโดนแทงไปทีนึง ต่อยมาแม่หลบ โพไทยจะทำอะไร โอ้ยต้องระวังหมัด หมดยกที่สี่ครับ แม่ ดีครับไม่โดนด้วยครับเมื่อกี้ที่โพไทยครับเอาละยกสุดท้ายครับ มาครับเดินมาอย่างไวเลยยกสุดท้ายทาโร่ ล็อกคอไว้โพไทยทำไมครับ แต่ตีตีไม่ได้ หมัดอย่างเดียวแล้วครับยกนี้ครับ ทาโร่ครับรู้ตัวเป็นรองครับต้องหมัดอย่างเดียวแล้ว โพไทยก็พยายามล็อกไว้แล้วก็โอ้ศอกสวยครับมาหักศอกสั้นครับ แทงอีกทีนึงอือหือแทงแรงดีเลยพุ่งมาแทงเลยนะทางโพไทยแทงอีกทีนึงครับอ่าสวย เตะซ้ายต่อยซ้าย ทาโร่ก็มีเตะมีต่อยอยู่นะเตะซ้ายตัดไปอีกทีนึง ต้นยกแรงดีนักเหรอแม่หลบสวยทั้งคู่ครับ หมัดต้องระวังหมัดทาโร่อ้าวโพไทยก็มีหมัดเหมือนกันแต่ดูไม่แรงครับโพไทย นี่ครับต่อยหนึ่งสองแต่ดูไม่แรงครับแต่ดูทาโร่มาครับโอ้โหมาจ้วงมาเป็นชุดแหมโพไทยโชว์ฝีมือแล้วครับตอนนี้ ถีบ แยบแยบรบกวนไว้แล้วก็เนี่ย จะทำอะไรก็รีบทำทาโร่ครับใกล้จะหมดยกแล้ว โพไทยก็ รู้ตัวครับนำครับเนี่ยครับหมดยกไปครับก็ เนี่ยครับกราบขอโทษกันครับ ทาโร่ก็รู้วัฒนธรรมเราดีฮะเพราะว่ามาฝึกมวยไทยที่ เมืองไทยตั้งแต่เรียกได้ว่าเรียนจบมาที่นี่เลยนะฮะ แล้วก็เนี่ยครับดูอาการบาดแผลกันครับโอ้ทาโร่ก็มีแผลมีบริเวณช้ำที่เปลือกตาครับ ก็เป็นโพไทยชอไวคุณครับฝ่ายแดงครับชนะคะแนนไปครับเมื่อครบห้ายก โหแล้วนี่ครับทาโร่ครับหลังชกครับ ก็แปะ เรียกว่าพลาสเตอร์ยาครับที่บริเวณคิ้วน่าจะมีอาการฟกช้ำครับ แหมดูมันเผินนึกว่าคอสเพย์เป็นไอรอนแมน <laughs> จริงไม่ใช่นะฮะ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่องแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งจะติดตามช่องอย่าลืมย้อนไปดู episode หลังๆด้วยนะครับมีตอนสนุกๆอีกเยอะเลย หากมีคำถามใดๆสามารถสอบถามติชมคอมเมนต์ต่างๆได้นะครับแต่ขอให้ใช้คำพูดที่สุภาพด้วยแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ